ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมมีเทคนิคดีๆจะมาสอนกันนะ จะเป็นเทคนิคในการเพิ่มนะยอดผู้ติดตามนะของโปรไฟล์เนี่ย Facebook นั่นเองนะครับแต่คนที่มียอดผู้ติดตามน้อยเนี่ยก็สามารถเพิ่มยอดผู้ติดตามตามผมกันได้เลยนะ สวัสดีการก็ง่ายๆกันเลยนะครับให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้นะครับ วิธีการเข้ามาก็สามารถคลิกเข้ามานะครับในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้กันได้เลยนะครับผมจะการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนะ บริการเข้ามาสู่เว็บไซต์แบบนี้เรียบร้อยแล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตัวนี้ไปเลย ก็จะเป็นการเข้าสู่เว็บไซต์ KMKTS จะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดผู้ติดตามนั่นเองตามหน้าที่เขาจะเราลงชื่อใช้นั่นเองคนที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วก็สามารถกดลงชื่อใช้กันไปได้เลยนะส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกด้านบนขวามือตัวนี้เลยนะครับ ก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปนะครับแล้วก็อีเมลนะชื่อจริงนามสกุลนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่ข้อมูลนะครับจริงๆมาเลยก็ได้นะต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะรหัสผ่านตัวนี้คุณผู้ชมก็ต้องจดจำรหัสผ่านกันให้ดีเลยทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะจากนั้นก็อย่าลืมติ๊กที่สองช่องนี้ด้วยนะอาจจะเป็นช่องทางนี้ตรงนี้นะฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติก็สามารถติ๊กไม่ใช่สามารถนะก็อย่าลืมติ๊กกันด้วยนะฮะแล้วกดสมัครสมาชิกกันเลยแล้วก็กดสมัครใช้งานกันไปได้เลยนะครับ ส่วนคนที่จะสมัครใช้งานใน Google ก็สามารถสมัครใช้งานด้วย Gmail Google ด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลยนะครับ ในการสมัครที่เรียบร้อยแล้วก็ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านบริการลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าตัวนี้กันไปได้เลยส่วนคนที่สมัครใช้ใน Google ไปก็กดลงชื่อใช้ด้วย Google ตัวนี้ไปได้เลยนะครับก็กดลงชื่อใช้มาเลย ในการกดลงชื่อใช้มาแล้วนะครับมาสู่เว็บไซต์นะครับ KMKT เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกได้ใช้กันหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับก็จะมีทั้ง Facebook นะ Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter SEO นะครับก็สามารถเลือกใช้นะครับกันได้เลยนะครับ ตัวนี้นะก็เลือกแพลตฟอร์มกันก่อนนะตัวนี้ผมจะเลือกใช้แพลตฟอร์มของ Facebook นั่นเองก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้เลย จากนั้นหมวดหมู่ตรงนี้จะมีหลายหมวดหมู่ให้กับเราได้เลือกใช้กันหลายหมวดหมู่กันเลยก็สามารถเลือกใช้กันได้ ตัวนี้ผมจะเลือกใช้นะหมวดหมู่นะเพิ่มนะฮะผู้ติดตามนะฮะโปรไฟล์ตัวนี้เลยก็เลือกไปเลยนะครับจะมีนะบริการตรงนี้ให้กับเรานะได้เลือกใช้หลายบริการกันเลย ก็สามารถเลือกใช้กันได้นะฮะ ตัวนี้ผมจะเลือกใช้บริการอันแรกเลยนะครับก็เลือกไปเลยจากนั้นจะมีคำอธิบายตรงนี้ให้กับเราได้อ่านกันนะก็จะเป็นคำอธิบายหรือหมายเหตุสำคัญบอกเราตัวนี้ก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจกันไปได้เลยนะต่อมาจะเป็นการวางลิงก์ครับก็คือเป็นลิงก์ของโปรไฟล์นะ Facebook มาเลยก็ไป Copy มานะฮะ Copy ลิงก์มาเลยนะฮะ จากนั้นก็ลิงก์มาใส่ลงไปในช่องนี้นะครับแล้วก็ใส่จำนวนตรงนี้นะครับที่การที่เพิ่มยอดผู้ติดตามเข้าไปได้เลยนะตัวนี้การตั้ง100ก็ใส่100เข้าไป จากนั้นนะเว็บไซต์ก็ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถกดสั่งซื้อไปเลย บริการกดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้ว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วถ้าขึ้นแบบนี้มาก็แสดงว่าสั่งซื้อนะเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วนี่ก็สามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อได้เลยเข้าไปหน้าประวัติการสั่งซื้อตัวนี้ ก็จะมี ID แล้วก็บริการที่สั่งซื้อเข้าไปนั่นเอง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามาก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบกันได้นะครับว่าลิงก์นี้ถูกต้องกันหรือเปล่านะครับส่วนนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการอยู่นั่นเอง ส่วนนี้เว็บไซต์ก็จะดำเนินการให้เราตามเวลาที่เราเลือกไว้กันเลยนะก็กดรอสักครู่นะฮะ ตัวนี้ระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการอยู่นะครับผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆนะครับของเว็บไซต์ต่อเลยนะจะมีเมนูการเติมเงินนะฮะ เมนูการเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลยนะก็จะมีช่องทางสแกน QR Code นะครับโอนเงินเนี่ยซิปแล้วก็อั่งเปา wallet นะครับแล้วก็ชิวเพย์ตรงนี้ชิวเพย์ตรงนี้จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกใช้กันเลย จะมี True Money Wallet ธนาคารต่างๆเข้าร่วม แล้วก็ตู้บุญเติมตรงนี้ด้วยก็สามารถเลือกใช้กันได้นะครับ หรือว่าจะใช้ของคริปโตตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศก็สามารถใช้สกุลเงินนะครับของต่างประเทศได้นะครับพวกบิตคอยน์นะครับUS ดอลลาร์ก็สามารถใช้กันได้ด้วยส่วนวิธีการขั้นตอนการก็อยู่ด้านล่างกับที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถทำตามกันไปได้เลยนะครับส่วนด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินที่เราเติมเงินเข้ามา ก็จะขึ้นมาให้กับเราได้เห็นกันเลยว่าเติมเงินไปเมื่อไหร่ ต่อมาจะเป็นเมนูนะบริการนะครับจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้แล้วก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากตรงนี้กันได้เลย หรือจะเลือกบริการทั้งหมดจากตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ ก็สามารถเลื่อนดูกันได้เลย ต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนนะก็สามารถเข้ามานะแนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์นี้ได้ง่ายๆกันเลยนะ ก็แค่ Copy ลิงก์ตรงนี้ไป แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆนะของคุณผู้ชมได้แชร์งานเว็บไซต์ได้ง่ายๆกันเลยนะ ส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาอ่านตัวนี้ให้เข้าใจในการแนะนำเพื่อนกันได้เลย ต่อมาจะเป็นเมนูนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็สามารถเข้ามานะครับดาวน์โหลดนะครับบนมือถือได้สำหรับที่ใช้งานบนคอมพิวเตอร์ไม่ได้ก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS เลยหรือ Play Store กับ App Store ก็สามารถเลือกดาวน์โหลดกันได้ ต่อมาจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินนะถ้ามีปัญหาเรายศไม่ขึ้นยังไง ก็สามารถที่เข้ามานะติดต่อแอดมินกันได้ ก็เข้าไปหน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ ก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้เลยก็คลิกไปเลยก็สามารถติดต่อแอดมินได้ 2 ช่องทางนี้กันได้เลยนะ จะมีช่องทางตัวช่วยเหลือ แล้วก็ช่องทางแอดไลน์ก็สามารถเลือกติดต่อกันได้นะฮะ เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเปิดขึ้นมาดูกันดีกว่านะตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราเพิ่มมาหรือยัง ตัวนี้ยอดผู้ติดตามก็อยู่ที่ 40 ก็สามารถกด refresh หน้าจอในครั้งได้เพื่อดูว่าเว็บไซต์ดำเนินการให้เราเสร็จสิ้นแล้วหรือยังก็กด refresh หน้าจอในครั้งไปเลย ก็เพิ่มมาเป็น 79 แล้วนะเห็นไหมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นนี้มันจะเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆให้กับเราจนครบเลยนะฮะก็จะเดินอยู่ที่ 40 นะตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 79 แล้วนะฮะเหลืออีกนิดเดียวก็จะครบแล้วนะฮะ ตัวนี้เพิ่มเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเปิดขึ้นมาอีกทีตอนที่ยอดผู้ติดตามเพิ่มมาจนครบเป็นที่เรียบร้อยเลยดีกว่านะครับ เอาละครับกลับมาจากเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้ครับยอดผู้ติดตามของเราทำการเพิ่มมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เพิ่มมาเป็น 140 จนครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นะครับสำหรับผู้ชมท่านใดที่ต้องการได้ใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือต้องการได้ใช้บริการนะครับต่างๆของเว็บไซต์นี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามานะครับได้ลิงก์กันได้เลยนะจะได้ไม่ต้อง search หายุ่งยากนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนก็สวัสดีครับ